เจริญสุขสวัสดี ท่าน ผู้ใฝ่ในศีลเป็นในธรรมทั้งหลายเป็นบุญกุศลทั้งหลาย วันนี้ก็จะนำธรรมะมาเตือนความหมายให้กับญาติโยมฟังในเรื่องของคาถาธรรมบท พราหมณวรรค ที่ยี่สิบหก ข้อที่สามสิบหก ว่าด้วยเรื่องพราหมณ์นะ ดูกรพราหมณ์ท่านจงพยายามตัดกระแสตัณหาเสียจงบรรเทากามทั้งหลายเสียดูกรพราหมณ์ท่านรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารทั้งหลายแล้วจะเป็นผู้รู้นิพพานอันปัจจัยอะไรอะไรปรุงแต่งไม่ได้เมื่อใดพราหมณ์เป็นผู้ถึงฝั่ง ในธรรมทั้งสองประการ เมื่อนั้นกิเลสเป็นเครื่องประกอบทั้งปวงของพราหมณ์นั้นผู้รู้แจ้งย่อมถึงความสาบสูญ ไป ฝั่งก็ดี ธรรมชาติไม่ใช่ฝั่งก็ดี ฝั่งและธรรมชาติไม่ใช่ฝั่ง ย่อมไม่มีแก่ผู้ใดเรากล่าวผู้นั้น ซึ่งมีความกระวนกระวายไปปราศแล้วผู้ไม่ประกอบแล้ว ว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลผู้เพ่งฌาน ปราศจากธุลีนั่งอยู่ผู้เดียวทำจิตเสร็จแล้วไม่มีอาสวะ บรรลุประโยชน์อันสูงสุดนั้นว่าเป็นพราหมณ์ พระอาทิตย์ย่อมส่องแสงสว่างในกลางวันพระจันทร์ย่อมส่องแสงสว่างในกลางคืน กษัตริย์ทรงผูก สอดเครื่องครบ ย่อมมีสง่าพราหมณ์ผู้เพ่งฌานย่อมรุ่งเรืองส่วนพระพุทธเจ้าย่อมรุ่งเรือง ด้วยพระเดชตลอดวันและคืนทั้งสิ้น บุคคลผู้มีบาปอันลอยแล้วแลเรากล่าวว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าว บุคคลว่า เป็นสมณะเพราะประพฤติสงบบุคคลผู้ขับไล่มลทินของตน เรากล่าวว่าเป็นบรรพชิตเพราะการขับไล่นั้น พราหมณ์ไม่พึง ประหารพราหมณ์พราหมณ์ไม่พึงปล่อยเวรแก่พราหมณ์ นั้นเราติเตียนบุคคล ผู้ประหารพราหมณ์เราติเตียนบุคคลผู้ปล่อยเวรแก่พราหมณ์ กว่าบุคคลผู้ประหารนั้น การเกียดการใจ การเกียดการใจจากสิ่งอันเป็นที่รักทั้งหลายของพราหมณ์เป็นคุณประเสริฐหาน้อยไม่ ใจประกอบด้วยความเบียดเบียนย่อมกลับจากวัตถุใดๆทุกย่อมสงบได้หมดจากวัตถุนั้นๆเรากล่าวบุคคลผู้ไม่มีกรรมชั่วทางกายวาจาใจผู้ สำรวมแล้วจากฐานะทั้งสามว่าเป็นพราหมณ์ บุคคลพึงรู้แจ้ง ธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วจากบุคคลใด พึงนอบน้อมบุคคลนั้นโดยเคารพ เหมือนพราหมณ์นอบน้อมการบูชาไฟฉะนั้นบุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์เพราะ การเกล้าชฎาเพราะโคตรเพราะชาติหาไม่ได้สัจจะและธรรมะ มีอยู่ในผู้ใดผู้นั้นเป็นผู้สะอาดอยู่ ผู้นั้นเป็นพราหมณ์ อยู่ด้วย ดูกระท่านผู้มีปัญญาตามจะมีประโยชน์อะไรด้วยการ เกล้าชฎาแก่ท่านจะมีประโยชน์อะไรด้วยผ้าสาตกะ ที่ทำด้วยหนังชะมดแก่ท่าน ภายในของท่าน รสชัด ท่านย่อมขัดสีแต่อวัยวะภายนอกเรากล่าวบุคคลผู้ทรงผ้าบังสุกุล สู้ผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นผู้เดียวเพ่ง ก็คือฌานอยู่ในป่านั้น ว่าเป็นพราหมณ์ก็เราไม่ไม่กล่าวผู้ที่เกิดแต่กำเนิด ผู้มีมารดาเป็นแดนเกิดว่าเป็นพราหมณ์ผู้นั้น เป็นผู้ชื่อว่า โพวาที ก็คือผู้กล่าวว่าท่านผู้เจริญ ผู้นั้นแลเป็นผู้ มีกิเลสเครื่องกังวลเรากล่าวบุคคลผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ผู้ไม่ถือมั่นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ติด เรากล่าวผู้ที่ตัดสังโยชน์ทั้งหมดได้ไม่สะดุ้งผู้ล่วงกิเลสเป็นเครื่องข้อง ไม่ประกอบแล้วว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลผู้ตัดความโกรธดุจชะเนาะ ตัดตัณหาดุจหนังหัวเกวียน และตัดทิฏฐิดุจ เงื่อนพร้อมทั้งอนุสัยดุจสายเลือดได้ สายเลือดเสียได้ ไม่ใช่เลือดนะดุจสายเสียได้ ผู้มีอวิชชาดุจ ลิ่มตลักอันถอนแล้วตรัสรู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าว ผู้ไม่ประทุษร้ายอดกลั้นได้ซึ่งการด่าการทุบตี และการจองจำ ผู้มีกำลังคือขันติผู้มีหมู่พลเมือง ผู้มีหมู่พลเมืองคือขันติว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลผู้ไม่โกรธมีวัดมีศีล ไม่มีกิเลสเครื่องฟูขึ้นฝึกตนแล้วมีร่างกายตั้งอยู่ในที่สุดนั้น ว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่ไม่ติดในกามทั้งหลาย ดุจน้ำติดอยู่ในใบบัว ดังเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติด อยู่บนปลายเหล็กแหลมนั้น ว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่รู้แจ้งความสิ้น ทุกข์ของตนในธรรมวินัยนี้ มีภาระอันปลงแล้วพรากแล้วว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวบุคคล ผู้มีปัญญาลึกซึ้งเป็นนักปราชญ์ผู้ฉลาดในมรรคและไม่ใช่มรรค ผู้บรรลุประประโยชน์อันสูงสุดนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าว ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนสองพวกคือคฤหัสถ์และบรรพชิต ผู้ไม่มีความอาลัยเที่ยวไป ผู้มีความปรารถนาน้อยนั้นว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่วางอาชา วางอาชญาในสัตว์ทั้งหลายผู้ที่สะดุ้ง และมั่นคงไม่ฆ่าเอง ไม่ใช่ผู้อื่นให้ฆ่าว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลผู้ไม่ผิดในผู้ผิด ผู้ดับเสียในผู้ที่มีอาชญาใน ตน ผู้ไม่ยึดถือในขันธ์ที่ยังมีความยึดถือนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวที่ เรากล่าวผู้ที่ทำราคะโทสะมานะและมัคคะให้ตกไป ดุจเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่เขาให้ตกไปจากปลายเหล็กแหลม นั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคล ผู้เปล่งวาจาไม่หยาบ ไม่หยาบคาย อันเป็นเหตุให้ผู้อื่นรู้แจ่มแจ้งกันได้เป็นคำจริง ผู้ไม่ทำใครๆให้ขัดใจกันนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ ให้ในโลกนี้ ยาวก็ตามสั้น ยาวก็ตามสั้นก็ตาม น้อย ก็ตามมาก ก็ตามงามก็ตามไม่งามก็ตามเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ไม่มีความหวังในโลกนี้ และในโลกหน้าไม่มีตัณหา ไม่ประกอบด้วยกิเลสว่าเป็นพราหมณ์ เวลาเก่าที่ไม่มีความอะไรไม่เคลือบแคลงสงสัยเพราะรู้ทั่ว ยังลงสู่อมตะบรรลุโดยลำดับว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ละทิ้งบุญและบาป ว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ละทิ้งบุญและบาปทั้งสองล่วง กิเลส เครื่องขัดข้อง ในโลกนี้ไม่มี ความโศกปราศจากธุลีบริสุทธิ์ว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่มีความเพลิดเพลินใน ภพสิ้นแล้ว ผู้บริสุทธิ์มีจิตผ่องใสไม่ขุ่นมัวเหมือนพระจันทร์ ปราศจากมลทินนั้นว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ล่วงทางสิ้น ทางที่ไปได้ยาก สงสารและโมหะนี้เสียได้ เป็นผู้ข้ามแล้วถึงฝั่งเพ่งก็คือฌาน ไม่หวั่นไหวไม่มีความเคลือบแคลงสงสัย ดับแล้วเพราะไม่ถือมั่น ว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ละกามทั้งหลายในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีเรือนงดเว้นเสียได้เสียได้ มีกามและภพหมดสิ้นแล้วว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ละตัณหาในโลกนี้ได้แล้ว ภพหมดสิ้นแล้ว ว่าเป็นพราหมณ์ พราหมณ์เรากล่าวผู้ละโยคะของมนุษย์ล่วงโยคะอันเป็นทิพย์ โอ้ย พรากแล้วจากโยคะทั้งปวงว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ละความยินดีและความไม่ยินดีได้เป็นผู้ เย็นไม่มีกิเลสเป็นเหตุ เข้าไปส่งไว้ครอบงำเสียซึ่งโลกทั้งปวง ผู้แกล้วกล้าว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้รู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายโดยประการทั้งปวงไม่ผู้ไม่คล้องอยู่ไปดี ตรัสรู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่เทวดาคนธรรพ์และมนุษย์รู้คติของเขาไม่ได้มีอัตวาที่แล้ว เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่ ไม่มีกิเลส พระอรหันต์ว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าว ผู้ที่ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลในขันธ์ ที่เป็นอดีต ในขันธ์ที่เป็นอนาคตและในขันธ์ที่เป็นปัจจุบัน ไม่มีความกังวลไม่มีความว่าไม่มีความยึดถือว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าว ผู้องอาจประเสริฐ แกล้วกล้าแสวงหาคุณอันใหญ่ชนะเสร็จแล้วไม่หวั่นไหวล้างกิเลสตรัสรู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่รู้ปุพเพนิวาส เห็นสวรรค์และอบาย และได้ถึงความสิ้นไปแห่งชาติ อยู่จบพรหมจรรย์เพราะรู้ยิ่ง เป็นมุนี อยู่จบพรหมจรรย์ทั้งปวงแล้วว่าเป็นพราหมณ์ ก็จบลง พราหมณวรรคที่ยี่สิบหกโยม ติดตามในคลิปตอนต่อไป